อ้าวล
ระบำชาวโก ฟังเพราะสนอจับใจ
ำเอาใจไงล่ะ
สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหล
เอา
หากใจดังคือ
อ้าวคืน
ถ้าชอบหากใจดัง
คืนคืน
ถามเพิ่งถามไหมคะ ถามเพิ่งถามก่อน
อ่าน่ะ
ฮะ
อีกแล้วเหรอ
จริงเหรอคะหลอกกันเปล่า
เอาเอาเอา
เอานี่คือการโหนนะคะ
เอา
โหนราวเหรอคะ
เล่นอย่างนี้แล้วเหรอลูก
ยิมนาสติกเหรอคะ เย้
ยังไม่กินน้ำเลยหนูกินนมกินน้ำก่อนเร็ว
เอาลงไม่ได้ละ โอ๊ย เนียน อย่างเงี้ยเอา
ปิดงี้สิลูก
ปลาลาดึงคอเสื้อมาปิดแล้วค่ะ
อ่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
บาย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 หนูนี่กันบายบายหนูนี่กันบายบายสวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะสวยๆเร็ว
สวัสดีค่ะสวยๆลงยืนลงข้างล่างก่อนลงยืนข้างล่างแล้วสวัสดีสวยๆสวัสดีสวยๆสวัสดีหมามี่ก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสิ ฮะ